วันส่งท้ายปี สองหกสี่นะฮะสองหกสี่วันนี้ปีวันนี้วันสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับสัตว์
เอานางคึกคักนะครับ
อ่าวนางคือกักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะครับรอเรือก็ไม่มีอะไรไปนะครับตอนนี้ครับ
แต่ตัวใหม่มากำลังมานะครับ ไอ้ก็โมนิต้า
อะไรครับบรรยากาศน่าสงสารมากครับรถติดครับอ่างขนาดนะครับรับรับ
สองตัว
วงการนี้ครับอยู่ยากนะครับผมถ้าไม่ลำบากจริงอยู่ยากนะครับ
มันอยู่ยากครับเปิดประตูลงกลางถนนเลยครับ
ดูสิครับความใจร้อนของพวกมนุษย์ครับ จ่ายค่าแท็กซี่ไปตีตูดได้เลยครับผมเสียเวลาครับผมเดินดีกว่าครับ วันนี้ก็ใครที่มีแฟนแล้วนะครับพาไปเขาน์ดาวน์นะครับจัดจากเขาน์ดาวน์ก็จัดสักหน่อยนะครับ
แต่สักดอกนะครับ
เผื่ออะไรจะดีขึ้นนะในปีใหม่นะครับ ตอนนี้
แน่เลยมือเดียว
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะครับผมกำลังทีมงานทั้งหมดนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผม เห็นว่ารถก็แน่นมากนะครับบรรดานะครับผม Welcome to อ่าวนางอีกครั้งหนึ่งนะครับกับศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับกับวันนี้ วันสุดท้ายของปีนะครับ
ส่งท้ายปีนะครับว่าไง
ใครที่ยังไม่มีลูกไม่มีเมียครับหาเมียคืนนี้ได้นะครับผมอ่านเขาดาวอ่าวนางแลนด์มาร์คยังเปิดรับอยู่นะครับ ใครที่พอมีเวลานะ
ดูทีมงานปานาอิน วิเคชั่นจากวิเคชั่นหน่อยนะ
วันนี้ผมพาบังเดชมาตะลุยอ่าวนางนะครับ หลายปีแล้วครับที่ไม่ได้เจออย่างนี้นะครับผมตั้งแต่น้องวิทย์มานะฮะ วิทย์มาประยุทธ์ก็มีนี่ก็หลายเรื่องนะฮะ
เย่เลยนะครับ
ทำให้วิทย์ไปวิทย์มานะฮะ
วิบวับเลยครับตัว
ฝรั่งก็ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับปีนี้ครับ แต่เราก็มีน้องไทยนะครับน้องไทย ตอนนี้นะครับเกือบจะถึง เวลาแลนด์มาร์คเปิดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้บังเดชพาไปเที่ยวนะครับ ใครที่ยังไม่มานะฮะกรุณาเลยครับว่าตอนนี้ครับผมกำลังเปิดรับเดี๋ยวมีรถไปรับนะฮะ ต้องแจ้งพิกัดมาครับรถฟรีครับวันนี้น้ำมันคุณแมวใส่ให้ครับ วันนี้ติดกันจริงๆครับไม่ใช่ขี้หรอกนะวันนี้ ผมมาตั้งแต่ นาไทยนี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
พีทลากูน่านะครับอาการที่จะรถ ยังไม่มาเลย ทุกคนเรา
เต็งท่ามาเลยเนาะ
ดูดูเนี่ยเพลงเราเนี่ย น้องแตงสาไปแล้วนะครับเด็กฝึกงานนะครับ ไอ้พวกยึดครกกันขี่รถตัวเดียว
ตามที่คุยกับตำรวจวันนี้นะครับ อ่าวนางยังไม่มีแผนจัดวันเวนะครับเพราะว่า อาจจะสถานการณ์เราไม่คุ้นเคยกับ สิ่งแบบนี้มาก่อนนะครับ หลังที่ห่างหายไปประมาณสัก สามสี่ ปีเนี่ยจะได้ครับบวกกับตังในกระเป๋าก็ห้าปีไปเลยครับ มีตังอยู่บาทหนึ่ง พาสาวๆมานะครับผม เห็นแล้วไม่ใช่อิจฉาครับแต่ไม่ค่อยบายใจทักเท่าไหร่เท่านั้นเองฮะ นี่ก็มีคาราวานมาเปิดเพลงนะฮะดีกว่า นั่งอมท่อมอยู่ที่บ้านนะครับ
จะไม่ได้เต็มแต่เต็มลือมัน
เครื่องเสียงดีครับผมน่าจะพาไปเปิดที่หน้าหาดตักเดียวนะครับเดี๋ยวเปิดร้านบังเลาะเลยนะ ดูครับสภาพน่าสงสารนะครับ ใครที่กำลังไม่เข้ามาชมนะครับกรุณานะครับกรุณาครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บังเดชด้วยนะครับ นี่เป็นการไลฟ์สดแบบเรียลไทม์นะครับ บังเดชกำลังจอตูดอยู่นะครับผมว่าตูดของเขาจะ รับได้ไหมนะครับ
ตูดใหญ่ดีครับ
เกือบถึงเป้าหมายแล้วนะครับอีกประมาณสองวินาทีนะครับ
เรือครับไปผมไปก่อนเลยครับไปนะครับไปเลยไปเลย นี่จอดปืนก็ปิดทางเข้าแล้วเรา
นักเลงปิดตูดหมดแล้วนะครับตอนนี้จิมมี่ก็มานะครับแม่สุดยอดจริงๆนะครับ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว